คลิปนี้อยากเป็นสะพานบุญใครอยากร่วมบุญกับโรงพยาบาล
ตอนนี้พวกนี้ จมน้ำไปหมดเรียบร้อยแล้วพยาบาลเสียหายเขาบอกว่าประมาณ สี่สิบห้า ล้านน่ะน่าจะน่าจะถึงจะกู้กลับมาคืนได้
เนื่องด้วยเจ้าของช่องเป็นคนจังหวัดปัตตานีแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาภาคใต้ก็เจอภัยพิบัติน้ำท่วมเนาะจังหวัดปัตตานีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเยอะมากๆโรงพยาบาลหนองจิกได้รับผลกระทบ มากๆใครอยากร่วมบุญก็ตามนี้เลยนะ
โรงพยาบาลหนองจิกก็ขอบคุณนะคะ ที่อุตส่าห์แวะมาให้กำลังใจให้
ครับ
ให้ห้องทางทางบุญให้มาให้ทุกคนได้ช่วยโรงพยาบาลหนองจิกนะคะคือคือไม่ได้อะไรก็ได้กำลังใจได้
อืม
ใช่
ครับก็เออ
ใจอย่างน้อยกำลังใจ
กำลังใจสู้ๆเองค่ะ
เออ
อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่สละทรัพย์ที่ร่วมคนละเล็กคนละน้อยก็ยินดีในบุญกับทุกๆท่านนะคะ